สบายดีสบายดีกะกะสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel เนาะมื้อนี้น้องพลอยสิมามัดเข่าซอยพ่อน้องโคน่าเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ น้องพลอยกะ เช้านี่กะซอยเพิ่นเกี่ยวไปแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องพลอยก็บ่ได้ทายเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดย มื้อนี้กะ ประมาณสามโมงแหละเพื่อนพี่น้องน้องพลอยกะ เกี่ยวแล้วเลยเนาะเกี่ยวแล้วแล้วก็เพิ่นปะไว้ให้มันแห้งแล้วเพิ่นก็สิไปคนข้าวมัดข้าวเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะน้องพลอยก็สิไปมัดข้าวใส่เพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็ได้สิก็สิได้ไปเก็บบรรยากาศ การคนข้าวมัดข้าวมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสิเป็นหน้าใดเฮาก็ไปติดตามรับชมไปเบิ่งน้กันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ นี่ก็สิแม่นข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เกี่ยวเนาะ โดยสบายดีพ่อน้องคนหน้า
โดยสบายดี
โดย
อ๋อ มัดเข้ามื้อนี้ฮะ
โดย
เข้าก็ย่านบ่ทันผลอยู่
คนก็
ยันว่าฝนตก
คือคึมๆเนาะ
เออแม่นอยู่ แต่ก็เลทอยู่นี่ให้กันว่าเวลาย่านเพิ่นมาบาทเดียวเลย
โดย
อืม
คือน้องพลอยกับสิมาซอยเพิ่นมัดเข่าน้องพลอยพี่น้องเนาะ
นี่ก็ทางน้องพลอยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
ที่มาซอยมัดเข้าหรือว่าสิผลเข้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
อากาศก็ร้อนแห้งอากาศ
โดยโอกาสฮ้อนแฮงอันนี้ก็หนีฝนอยู่น้องพลอยยันฝนมาเนาะ
แห้งแน่แล้วบ่เขา
ก็แห้งน้อยๆก็บ่ได้หรอก ก็แห้งอยู่ก็โอเคยังบ่ได้เปียกปานใดเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ถึกฝนเลย
โดย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นกรรมเป็นกรรมไว้เนาะเพราะว่า ย่านบ่ทันผลเนาะคันเพิ่นสิเฮ็ดเป็นพรไว้กันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย ก็ให้เป็นพ่อในยันคู่เก็บบ่ทันเลยก็เลยเฮ็ดเป็นกำๆบัด
ข้าวมันก็ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนกกิน เพราะว่ามันออกไวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนกกิน
แม่นออกก้อนอันนี้นะ ออกก้อนหมู่ก้อนพวก นกกินก็เลยเหี่ยวในน้อยหนึงให้พี่น้องเนาะ
นกกินมันก็เลยแบบเหียนๆแน่เนาะ
โดย
นี่พ่อแม่พี่น้อง
มัดเขาพ่อพี่น้องเอ้ย ทางน้องพลอยเพิ่นก็ พอลงมาเก็บเป็นกำกำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม
คือของน้องพลอยก็คือกันพ่อแม่พี่น้องมืออื่นของน้องพลอยเกี่ยวเข่ามืออื่น
มื้อบ่เกี่ยว
โดยเกี่ยวมืออื่น
อืม
ของน้องพลอยเป็นเกี่ยวมืออื่นเนาะ
โดย เกี่ยวแล้วก็ต้องเก็บเลยแหละ
เพราะว่ายันผลตกเนาะ
โดยมียันฝนตก
ผลหากะหายเศร้าตกล่ามือแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผลกะ
แม่น อ่าข้าวตก
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องวิธีเก็บเฮากะสีเฮ็ดเป็นกำเป็นกำไว้เนาะแล้วก็เอามาโฮมกันพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
โฮมกันแบบนี้
กาพ่อหนึ่งก็สิมีอยู่สี่กำพ่อน้องพลอย
โดยสี่กำเนาะ
เพราะว่าเอาศอกมันสั้น ก็สิมัดยากหน่อยหนึ่งเนาะ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องคือเป็นกำน้อยๆสี่เพิ่นก็สิใส่สี่กำเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ่อยากเห็นพ่อพี่น้องเอ้ย โดย
ให้มันได้เป็นพรหนึ่ง
สี่กำ
นี่แบบนี้พ่อแม่พี่น้อง แบบนี้
แต่ว่าให้ใส่หาหกกรัมไปก็มัน
มื้อนี้เขาก็เกี่ยวได้สองไห้เนาะ
โดยช่องให้บ่ใหญ่ปานใดให้เนาะ
คือเขามันก็นกกินแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
นกกิน ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ เก็บเป็นสี่กรัมเนาะกรัมน้อยสิพ่อแม่พี่น้องให้มันได้กรัมหนึ่งเนาะ แบบนี้ คือน้องพลอยกับมาซอยเพิ่นมื้อนี้เนาะมื้ออื่นน้องพลอยก็เกี่ยวของน้องพลอยเนาะ เพราะว่าของน้องพลอยกับพ่อเกี่ยวแล้ว คันผู้ใดใจดีก็มาซอยน้องพลอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มีทางใดเนาะเกี่ยวเขาแล้วบ่กะเม่นบอกน้องพลอยได้เนาะทางใดเกี่ยวเขาแล้ว เป็นได้พอน้องโคน่าเมื่อยบ่
เมื่อยว่าได้เมื่อยนะฮอดเดชครับ
อากาศมันก็ร้อนเนาะ
อยากเป็นลมแล้ว โดย เมื่อยอยากเป็นลมเพราะแล้วเลดเกิน
โดยมันร้อน ก็ดีแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดแบบนี้
เป็นว่าเดชนี้ก็คือ อันนี้เดชได้โพด เนาะ
<laughs> โดย
เป็นลมเบิด
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็สิไปเก็บข้าวเนาะบัดนี้เนาะ อากาศก็ร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่อากาศร้อนหลายใช่
นี่ก็สิเป็นแบบพรที่มัดแล้วเนาะ
อ่า เดี๋ยวดิ ฮ้อนกันยังใครก็ฝนตกอยู่เนาะพอเนาะ อืม แม่ฝนตกอีกโอ้ ยุ่งกับปลาใหญ่แล้วพอฝนตก <laughs> เด็กมันใครอยู่เด้อ เมื่อนี่ก็จะเป็นอะไรตีอย่างเรื่องไหน นี่หนูยังบ่มีรถหรอกพัน ทำเพิ่นยังบ่ยื่นว่านมันจะได้เหยียบเนาะ ไป อ๋อ แม่นเลย ไปถึงไปให้ ลงมา อ่า
โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ คือสีเก็บเบิดแล้วล่ะน้องพลอยก็คือสีโฮมกันแล้วเบิดแล้วล่ะเหลือแต่ให้พ่อน้องโคน่าเพิ่นมัดเนาะ
แม่น เบิดแล้วแหละ โอ
เดี๋ยวน้อง้พลอยจะสิได้ขนเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องพลอยก็โฮมกันแล้วเลยเนาะ ค่ะเหลือแต่มัดเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย อากาศก็ร้อนแห้ง โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะน้องพลอยก็ได้โฮมเข่าให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยเลยเนาะก็เหลือแต่คนเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะน้องพลอยก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าน้องพลอยก็สิไปคนเข่าเนาะบัดนี้พ่อพี่น้องเนาะโดยก็ขอบมุกขอบใจเพื่อนพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่ติดตามรับชมน้องพลอยมาจนจบคลิปเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามรับชมช่องน้องพลอย Channel ในเด้อพ่อพี่น้องเนาะ โดยว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ โดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี